ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่าแนะนำว่าต้องดูนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนูนิ่งนิ่งมาแล้วค่ะ
ไปลูก ready เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทำไมต้องให้ฉันขึ้นเองเฮ้ยไก่สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไหวไหวสบาย จริงๆลูกแบบมากเลยนะคะ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ เป็นมีต้องอดทน
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ปรนนิบัติผิว เผยขาวใสด้วยมารินสกิน ดูรายการ The Animal หลั่นล้าพร้อมร่วมสนุกกับกติกาง่ายๆ เพียงรอถ่ายภาพ Lucky Code แล้วส่งภาพพร้อมชื่อมาได้ที่ ไลน์ Official at นิ่งนิ่งส่วนรางวัลประจำสัปดาห์จะเป็นอะไร ติดตามได้ท้ายรายการค่ะ
ว้าวคนเยอะมาก เย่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 ทุกคน ตอนนี้มีแอมนะคะ ก็มาอยู่หน้างาน Pet Expo Thailand สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีค่ะ ในนี้นะคะเขาจะมีสินค้ามากมายไม่เกี่ยวกับน้องหมาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมอาหารอุปกรณ์ นวัตกรรมใหม่ๆ เก๋ๆนะคะ ให้อินเทรนด์กับยุค สองพันสิบเจ็ด ว่าแล้วไปดูกันดีกว่า งานแฟร์น้องหมาเนาะเข้ามาไม่นานก็เจอเพื่อนค่ะ โอ้ย โอ้ย อะ เบื่อ slope อีกแล้ว นิ่งๆ หนักอยู่แล้วอย่าโวยวายช้อปปิ้งเป็นไงคะ กระเป๋าแบนหรือยังคะ แบนแล้วใช่ไหมคะ โอ้ยสามตัวแน่นอนต้องแบนอยู่แล้วค่ะสี่
นางนี่โดนทักไหม
โอ้ยชุดแน่นมาก นี่นี่อยากได้ของวีไหม
อยากได้ทำไง
อยากได้ทำไง
นี่อยากได้ทำอยากได้ทำไงพี่อุตส่าห์เป็นแฟนรายการหนูนะ ให้หมามีแปลดิให้หมามีแปลดิว่านิ่งๆอยากได้อะไร
อ๋อ นี่บอกว่าอยากได้ของฟรีค่ะ
ได้ได้แล้วต้องทำยังไง
ต้องทำยังไง
ยังมีไฟ
เออ
มา
อร่อย อร่อย
อาหารที่นี่น่าจะดีนิ่งๆ
นี่เนี่ยลูกลูกไม่เคยไวๆอยากกินขนาดนี้มาก่อนแสดงว่าอาหารที่นี่คุณดีดี
ยี่ห้ออะไรไหม
ยี่ห้ออะไรนะยี่ห้ออะไรนะ tie-in
พอค่ะ
Imperial Pearl นะคะ อร่อยใช่ปะอร่อยทำไง ไม่ใช่กินมีไฟ เออ ความตากล้าทำได้หมด อยากหวีอยากลองอยากลอง เออ ไหนลองซิอันนี้เป็นแบรนด์อะไรคะ
เป็นเอเซนค่ะ อันนี้เป็นสเปรย์อาบแห้งค่ะ อันนี้เป็นสเปรย์กันยุงกันแมลงหอมจากทองค่ะ แล้วก็แชมพูออร์แกนิกค่ะ ทุกตัวเป็นออร์แกนิกหมดเลย
เป็นออร์แกนิกนั่นแปลว่า ปลอดภัยสำหรับน้องหมา
ใช่ แล้วก็
ผลิตภัณฑ์ใหม่
ค่ะ
เป็นเอ่อผ้าเปียกไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนสามารถเช็ดรอบกับชาได้เลย
อุ้ยนี่เราเจอบูธชิมอ่ะ ยากที่จะไม่แวะ อุ้ยนิ่งเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะขอดมนิดนึงนะคะอันนี้รสอะไรคะ
ตัวนี้ซาลามี่ครับ
ซาลามี่ ซาลามี่หอมมาก tester ใช่ไหมคะอันนี้ได้ค่ะมานิ่งๆไหนหนูลองซาลามี่สิคะ นิ่งๆดูซาลามี่นะลูกอยากกินไหม ไป โอ้โห ไหนลองลองนิดนึงก่อนลองนิดนึงก่อน อร่อยไหม อร่อยเอาอีกปะ เอาเอาเพียงยังไงไปโอเค อร่อยมากขนาดมีได้กลิ่นยังหอมตรงนี้อร่อยไหมลูก นิ่งๆพอแล้วลูกนิ่งๆเก็บทองไว้กินบูธอื่นลูก เป็นยังไงบ้างนิ่งๆบรรยากาศเป็นไงบ้างลูกสนุกไหม ชอบไหม ชอบนิ่งๆมีบอกแล้วอย่าเห่าทุกอย่างซื้อไม่ไหวขอเขาทุกอย่างก็ไม่ทันนะลูก สวัสดีลาค่ะสวัสดีค่ะ เอาลูกมาด้วยเหรอคะ อุ๊ย
ค่ะมาซื้อรถเข็นให้ลูก
อ๋อหมดตัวแล้วยังคะวันนี้
ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วเยอะแยะแล้วเวอร์วังมากเวลาจะช้อปปิ้งนี่ต้องประมวลอะไรหลายสิ่งไหมคะ
ก็คิดนะคะว่าเหมือนกับหาความคุ้มค่าแล้วก็ดูว่า เราใช้อะไรได้เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่นี่อยากได้อันนี้บ้างเหรอลูกไม่ได้ตูดยังยัดไม่ลงเลยนะคะลูก
ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่าแนะนำว่าต้องดูนะคะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ปรนนิบัติผิว เผยขาวใสด้วยมารินสกิน
ดูรายการ The Animal ลันลาพร้อมร่วมสนุกกับกติกาง่ายๆเพียงรอถ่ายภาพ Lucky Code แล้วส่งภาพพร้อมชื่อมาได้ที่ ไลน์ Official at นิ่งนิ่ง ส่วนรางวัลประจำสัปดาห์จะเป็นอะไร ติดตามได้ท้ายรายการค่ะ สำหรับในช่วงนี้ มีแอมกับนิวนิ่งนิ่งยังคงนำภาพบรรยากาศงานแฟร์ที่จัดได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี กับ Pet Expo Thailand สองพันสิบเจ็ด มาให้ได้รับชมถึงความมากมาย ทั้งสินค้า ผู้คน และสัตว์เลี้ยงร่วมกว่าแสนชีวิต ว่าแต่ ก่อนที่จะแวะช็อป แวะชิม มาลองส่องสัตว์เลี้ยงของเพื่อนๆ ที่พามาในงานกันสักนิดดีกว่า
และนี่อีกหนึ่งบุคคลนะคะที่มาเดินงาน Pet Expo Thailand สองพันสิบเจ็ด แล้ว นี่คือสัตว์เลี้ยงของเขาไม่ใช่น้องหมา เป็น Fennec Fox ตัวนี้ทำไมถึงเลี้ยง
เป็นเด็ก
Fennec Fox อ่ะ
ก็ มันน่ารักดี
มันน่ารักดีเลี้ยงยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ แต่ว่าต้องต้องต้องรู้จักนิสัยเขา นิสัยเขาอาจจะแบบหยาบคายหน่อยกว่าสุนัขปกติ
อืมแล้วมีวิธีการดูแลยังไงบ้างเอ่ย
ก็ให้ความรักมาก ๆ
มากๆโอ้ยฟังแล้วชื่นใจอ่ะทุกคน อันนี้คือตัวอะไรคะ
เป็นนกครับนกแก้วอเมซอนพูดเก่งมากแต่รู้สึกว่ามันจะไม่มันไม่พูดอะช่วงนี้
ไหนลองเรียกแม่สิลูกแม่คะ ส่วนอีกตัวหนึ่งแนะนำนิดนึงค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวนาคครับ
ทำไมถึงเลี้ยงนาคคะ
คือจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงหรอกมัน มีคนจับได้แล้วแบบว่ามันยังเด็กอยู่เพราะน้ำท่วมก็เลยเอามาเลี้ยง
เรียกเรียกคุณแม่สิลูก การเลี้ยงนกคู่กับนาคมีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
นกผมเลี้ยงก่อนมันเป็นพี่มันก็เลยจะไม่กลัวตัวนาคแต่จริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ป่านะครับถ้าไม่ถ้าไม่สมถ้าไม่เจอยังไม่สมควรดีกว่ามันเลี้ยงยากด้วยเคยมีคนเอามาเลี้ยงแล้วตายเยอะมากกว่าที่จะที่จะรอด
อะไรล่ะตัวเอง
เป็นอาหารเสริมน้องหมาค่ะช่วยลด
อาหารเสริม
ใช่ค่ะช่วยลดกลิ่นอุจจาระและปัสสาวะน้องหมาได้
อ๋อก็คืออาหารอาหารเสริมในรูปของเบสกิต
ใช่ค่ะรูปแบบบิสกิตค่ะสกัด
ใช่ครับ
อ๋อ
จากจมูกข้าวนะคะทำจากข้าวบาเล่
เฮ้ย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  มานิ่งๆมารยาทหน่อยมารยาทรู้ว่าอร่อยมากนิ่งๆแต่มารยาทต้องมานะลูกอร่อยไหม ลองใหม่ไหมลองดูหนึ่งสองสามไป
ล้วงไข่หมาจับไข่มูนะคะ
รู้สึกมีไข่หลายลูก รู้สึกเต็มไม้เต็มมือ รู้สึกนวลนวล เราได้แล้วเราได้แล้วเขาบอกว่าไม่ให้บีบ
ไข่มีกี่ใบคะไข่หมามีกี่ใบคะมี
ได้ ไข่หมาแน่นมากเลยอ่ะเลือกไม่ถูกเลยจะเอาอันไหนอ่ะ ได้แล้วอ่ะไข่หมาเวลาเขาจับกันนี่ค่ะจะได้อะไรกันบ้างคะ
มีหลายหลากรางวัลค่ะ รางวัลที่เป็น signature ของเราคือ รายได้ทั้งหมดเอาไปช่วยน้องหมาจรจัด รักษาค่ารักษาพยาบาลหรือทำหมันน้องหมาจรจัดค่ะ น้องหมาน้องแมวจรจัด
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้แล้วเรามา healthy กันอันนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องกินแบบ healthy ไม่ยอมไม่ยอมฝั่งนี้ธัญพืชฝั่งนู้นไก่อบ อ้าปากดูแล้วงับสิลูกนิ่งๆลองนิ่งๆลอง นิ่งลองนิ่งๆลองยาที่บ้านน้องยังกินเลยอ่ะลองถามนิดนึงค่ะตัว product อันนี้คืออะไรเอ่ย
มันเป็นหญ้าเป็นข้าวสาลีอะค่ะ ข้าวสาลีที่คนกินได้ที่เอาไปคั้นน้ำเป็น wheat grass อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้น้องหมาทานได้น้องแมวทานได้
อ๋อ
ช่วยในเรื่องของระบบย่อย
แล้วข้างๆนั่นคืออะไรคะ อันนี้กินไม่ได้อันนี้กินได้
ตัวนี้เป็น คิวออยค่ะ
คิวออย
มันจะดีกว่าน้ำมันปาล์มตรงว่าเขามีกรดโอเมก้าสามที่เป็นแบบบอสคือกินแล้วดูดซึมได้เลย เป็นชนิดเดียวกับเซลล์ผิวหนัง
สามารถกินได้เลย
กินแล้วก็ดูดซึมได้เลยค่ะ
อ่านี่นี่ลองชิม โอ้ อันนี้มีรูปแบบผงด้วยนี่คือผงชีส import จากอเมริกา
Cheese powder ค่ะ เป็นผงชีสค่ะ
ชื่อว่า Product คือ The Lord
The Lord ค่ะ เป็น The Lord เอ
The Lord
ซี จี Cheese Powder ค่ะ
The Lord เอ ซี จี Cheese นะคะแต่กินแล้วน้องจะอ้วนไหมอ่ะอ้วนไหมกลัวอ้วนไหม ถ้าจะขี้ขนาดนี้คิดว่าอ้วนไหมอ่ะลองไหมไป เออ อ่ะลองนี้แค่นี้พออ่ะลองลอง เอาที่มือเอา นี่ไงนี่ไงนี่ไงอร่อยไหม เอออร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยมากไหม โอ้ของดีนี่ลูกลองอีกไหม ให้อีกหนึ่งชิ้นนะอ่า รู้สึกจิตใจโอเวอร์ โอเคมากนิ่งๆลองดมนะลูกลองดม ให้ดม
อ่ะอันนี้
นิ่ง
นิ่งก่อน
นิ่งๆอยู่นิ่งก่อน
อันนี้มันคืออะไรคะ
อันนี้เป็นยาสีฟัน แต่ว่ามันไม่ต้องกลัวอันตราย เพราะว่ามันทำจากเอนไซม์ที่แบบเดียวกับในฟันสุนัขในในช่องปากสุนัขเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปถูมันมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้การขัดฟันนั้นดีขึ้นได้ เพราะว่าเวลาน้ำลายสุนัขมันจะไม่ค่อยอยู่ด้านนอก เพราะฉะนั้นด้านนอกมันจะมีหินปูนมีคราบฟัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ลักษณะเดียวกันมันไม่อันตรายเพราะมันไม่ใช่สารเคมีอะไร แล้วมันกินได้ด้วยมันไม่เหมือนยาสีฟันคน
อืม
อันเนี้ยจะหอม เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบแม่หอมก็จะแบบหอมตามไปด้วยไงกลิ่นปากแม่
อ๋อจะมีกลิ่นที่ด
ใช่ใช่ใช่
ี ปุ้ยจะบอกเลยว่าชนี healthy อย่างนี้นะคะ ก็ต้องให้ลูกสาว healthy ด้วย แนะนำนิดนึงค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด สูตรด้วยกัน
Pet Select Healthy
ส่วนมากคนเขาซื้ออะไรกันคะ
ส่วนมากใช่ไหมจะเป็นบำรุงขนค่ะจะขายดี กินแล้วประมาณเดือนถึงสองเดือนขนจะฟูเต็มแล้วก็ลดการหลุดร่วงของเส้นขนด้วยค่ะ
บอกเลย มีมีของกลับบ้านเยอะมากโดยที่ไม่ได้จ่ายตังค์เลยเหตุผลก็คือว่าโปรดิวเซอร์ของมีค่ะ <laughs> หน้าหนามากพอเดินผ่านวันไหนก็ เอ้ย มีของฟรีแจกไหมคะอย่างงี้ มันเป็นเรื่องราวที่ดีหรือเปล่าก็ต้องพิจารณาดูอีกทีนะ
ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ย มีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่า แนะนำว่าต้องดูนะคะ
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ปรนนิบัติผิว เผยขาวใสด้วยมารินสกิน
ดูรายการ The Animal ลันลาพร้อมร่วมสนุกกับกติกาง่ายๆ เพียงรอถ่ายภาพ Lucky Code แล้วส่งภาพพร้อมชื่อมาได้ที่ ไลน์ Official at นิ่งนิ่ง ส่วนรางวัลประจำสัปดาห์จะเป็นอะไร ติดตามได้ท้ายรายการค่ะ
เอาสักทีดีไหม ไปทำเขาทำไม วันหลังอย่าไปทำเขาอีกนะห้ามไปฆ่าเขาอีกนะ เข้าใจไหม มึงเนี่ยพ่อตีจริงด้วย เนี่ยจำไว้นะห้ามคาบนะ เจอแล้วห้ามคาบห้ามไปยุ่งกับเขาเข้าใจไหมเนี่ยเอามาให้ดู ถ้าคาบแล้ว พ่อตีเลยรู้เรื่องไหม ห้ามคาบอีก ง่ายไม่ต้องไปล้างหน้าล้างปากอย่างนี้ เข้าใจไหม เนี่ยตัวเนี้ยอย่าไปยุ่งกับเขาตัวเนี้ย พ่อไปเอาไปปล่อย เนี่ยห้ามคาบถ้าคาบนะ หนูหลบหลบเนี่ยตัวเนี้ยห้ามเล่น ถ้าเล่นนะ โดนตีจำไหม
คาดว่าในช่วงที่ผ่านมาหนูนิ่งนิ่งน่าจะอิ่มท้องเพราะแวะชิมบูธโน้นเติมพลังบูธนี้ตลอดเดี๋ยวลองพาไปเที่ยวชั้นใต้ดินดูบ้างว่าจะมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจหรือพบเพื่อนๆสี่ขาที่ผู้ปกครองพามาสนุกในงาน Pet Expo Thailand สองพันสิบเจ็ด อีกบ้าง
เสียวมากบอกเลย เนี่ยค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะแต่เออค่ะไม่ใช่ของคู่นี้เข้าใจไหมคะดังนั้นเวลาใครพาอ่ะพาน้องหมามางานเพชรงานแฟร์นะคะกรุณาพกถุงเข้าใจไหมแล้วก็เก็บเออดูด้วยว่าลูกเต็งอือไว้ตรงไหนพูดแล้วมันโมโหเลือดขึ้นอยู่เนี่ยเข้าใจไหมขอบคุณนะคะที่เก็บไม่งั้นจะมีใครเหยียบแล้วก็เลอะเต็มบูธเข้าใจไหมคะ นี่เวลาใครมาแล้วขี้ไว้แล้วเราเขาไม่เห็นนะลุงหนูก็เห่าบอกเลยนะคะเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเราจะคุยกันกับพี่สุดหล่อคนนี้ที่ถือน้อง หลามเหลืองๆแบบนี้อยู่อันนี้คือสายพันธุ์อะไรคะ
อันนี้เป็นงูเหลือมครับลูซี่
ค่ะ
มันเป็นงูที่ผ่านการพัฒนาสายพันธุ์ครับ แล้วก็ บีดขึ้นมาในฟาร์มทำให้ได้สีที่แปลกออกมาจากงูในธรรมชาติ
ทำไมถึงแบบนิยมมาเลี้ยงงูอะครับ
งูเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดูแลง่ายครับ ไม่ต้องการการเอาใจใส่ดูแลมาก กินน้อย ทำความสะอาดง่าย
อันนี้คือผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ ย ที่แปรงช่องปากของน้องหมาน้องแมวเหรอคะ
タイは、えっとまあ、今まだ少ししか、えっと、出てないので、えっとまあ、この展示会を機に少しずつでもあの歯を磨く会。
ถ้าเกิดเริ่มต้นเลยที่จริงเราจะมีตัวแปรงสีฟัน ยาสีฟันด้วย แต่ว่าถ้าตัวแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะแต่ตอนนี้จะขายหมดไปแล้วเพราะว่านิยมมากอ่าก็จะเหลือเป็นตัวที่ดูแลมีตัวที่เป็นยาง
เป็นยาง
ไว้กำจัดพวกคราบพลาคหรือคราบอะไรที่จะก่อให้เกิดกลายเป็นหินปูนในอนาคตเราก็จะลองกินนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้นอกจากจะน้องหมาน้องแมวที่อายุมากแล้ว เราก็จะใช้ตัวนี้ ซึ่งที่จริงพอเขามีหินปูนนะคะ มันจะก่อให้เกิดโรคต่างๆ มากมาย ทั้งโรคระบบภายในโรคหัวใจอะไรก็เป็นต้นเหตุด้วยค่ะ
นิ่งๆ ไอ้ด้านในสุดนี่ต้องเอาออกด่วนแล้ว ถามนิดนึงค่ะ ตอนนี้ที่อยู่บูธนี่คือบูธอะไรเอ่ย
บูธบริษัทไบเออร์ครับประเทศไทยจากเยอรมันไบเออร์ก็จะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในการป้องกันเห็บหมัด
ไบเออร์ เกี่ยวกับ ความแตกต่างของตัว Product เห็บหมัดเนี่ยมีหลายแบรนด์มากเลย
ใช่
ผู้บริโภคอย่างนี้จะต้องเลือกยังไงคะ
ก็คือต้องอาศัยว่าเออต้องบอกก่อนว่าหลักการของบริษัทเราครับ เราจะเน้นการป้องกันโรคติดต่อจากเห็บหมัดอีกทีหนึ่งถ้าสมมติว่าชอบพาน้องหมาออกมาข้างนอกมาเดินมา ไปข้างนอกไปเจอสัมผัสเห็บเยอะอย่างเงี้ยก็จะแนะนำตัวสเลสโตตัวนี้ครับมันจะมีฤทธิ์ในการไล่เห็บที่จะขึ้นมาบนตัวน้องหมาด้วย
ลิ้นในการไล่เป็นคือคือไล่ยังไงจ๊ะ
ไล่ยังไงก็คือเวลาเราใส่ปลอกคอไปแล้วเนาะทีเนี้ยยามันจะอยู่ที่เส้นขนแล้วก็ผิวหนังกระจายทั่วทีเนี้ยเห็บพอเห็บไต่ขึ้นมาบนตัวก็คือฤทธิ์ในการออกของเราก็คือยามันจะซึมผ่านข้อป้องข้อต่อที่ขาเห็บทีเนี้ยเห็บอ่ะมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยา hot foot effect ก็คือเท้าเห็บจะร้อนมันจะไม่สามารถเกาะเส้นขนผิวหนังได้มันก็จะลงไป
ตก
ใช่แล้วก็ขาดอาหารไปแล้วก็ตายในที่สุด
ยังมีจรรยาบรรณค่อยๆฆ่า เข้าใจไหมไม่ได้แบบกัดปุ๊บยาทำตายเลยเปล่าทำให้ขาร้อนก่อนมาขอร้อนแล้วไงเกาะหมาไม่ได้เกาะหมาไม่ได้ก็ตกลงพื้นตกลงพื้นก็ไม่มีเลือดให้กินสุดท้ายก็ตายจ้ะค่อยๆตาย
ก็
ทุกคนในโซนตรงนี้ที่มีกำลังจะมานี้นะคะโซนนี้ทั้งแถวเลยนะคะจะเป็นโซนที่ตามบูธต่างๆเนี่ยเขาจะนำน้องหมาน้องแมวนะคะมาหาบ้านกันแต่มีจะบอกเลยว่ามีมีความสะดุดตากับบูธบูธหนึ่งนะคะนั่นก็คือชื่อว่าบูธของโครงการเลี้ยงสัตว์อย่างมีความรับผิดชอบเป็นยังไงบ้างคะมีข้อมูลยังไงบ้างเอ่ย
เออจริงๆ โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการของอ่าเนี่ยนะคะสมาคมสัตวแพทย์ผู้ประกอบการโรคสัตว์แห่งประเทศไทยนะคะที่จะรณรงค์ให้คนนะคะเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบก็คือเลี้ยงแล้วไม่ทิ้งเลี้ยงเมื่อพร้อมพร้อมแล้วก็ถึงค่อยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดมาเป็นโครงการที่จะรณรงค์ให้คนเอ่อทำสิ่งง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
แบบตอนนี้คือมีสามอย่างนะคะแคมเปญมีสามอย่างก็คือหนึ่งทำหมันช่วยลดประชากรนะคะสองฉีดวัคซีนอย่างน้อยพิษสุนัขบ้าเพราะว่าเป็นโรคสัตว์สู่คนใช่อันที่สามก็คือไมโครชิปเขาควรจะรู้ว่าคนนี้เป็นใครเป็นใครใครมีเจ้าของอะไรเงี้ยรับผิดชอบในการที่จะเลี้ยงนะคะสามอย่างง่ายๆสามารถทำได้ไม่ยาก
ก็ อ่า นี่ก็คือแก๊งแฟนคลับของนิ่งๆนั่นเองค่ะผู้ใหญ่อากูนะคะสนใจหรือว่าพี่บอยสนใจนะคะสามารถเรียกได้นี่คืออนาคตของชาติที่หน้าตาดีๆเด็กๆรักรักหมาชอบหมาไหม
ชอบค่ะ
ที่บ้านเลี้ยงเปล่า
เลี้ยงค่ะ
ประสานเสียงได้ดีมากนิ่งๆอันนี้ชื่อไว้ยังเป็นเด็กมากอายุประมาณ สามสี่ เดือนอันนี้สายพันธุ์เนี้ยใครเป็นคนเลือกคุณแม่หรือหนู
หนู
หนูเลือกทำไมหนูชอบสายพันธุ์นี้อันนี้คือสายพันธุ์อะไรคะ
ปอม
ปอมแล้วทำไมถึงเอ่อชอบปอม
ขนนุ่ม
ขนนุ่มหนูอยากเลี้ยงเขาให้เป็นยังไงบ้างมีนิสัยยังไง
เหมือนนิ่งๆ
เหมือนนิ่งๆแบบนี้เหรอ ประมวลใหม่ลูก
และนี่คือของรางวัลประจำสัปดาห์จากการร่วมสนุกถ่ายภาพ Lucky Code ค่ะ และ Congratulation สำหรับผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้ว
โอ้ยลูก ทุกคนคนเยอะมาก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 เนาะ เหนื่อยมากอ่ะ หิวคือตอนนี้หิวมากข้าวก็ยังไม่มาไม่รู้ทีมงานไปซื้อที่ไหนค่ะพี่นี่หิวไหม โอ้ข้าวช้ามากเลยอ่ะ เนี่ยไม่มาสักที โอ้ ฮะ
ข้าวมาแล้ว
อะไรนะ
ข้าวข้าว ข้าวมาแล้ว
อะ จะเรียกฉันทำไม ไอ้จริงๆก่อนได้ไหมล่ะลูกสุดท้ายปะล่ะ เอาไปเครือมาสิเมื่อกี้อยู่ไหน เชื่อไหมว่าลูกสุดท้ายทุกคนทุกคนคุณลูกสุดท้ายเปลือกเปลือก เปลือกกินได้ไหมเปลือกกินไม่ได้ไง ยังไงล่ะ เปลือกกินไม่ได้ ใครเรียกฉันเมื่อกี้
ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่าแนะนำว่าต้องดูนะคะ